สวัสดีค่ะ วันนี้สาวนีจะพาไปเก็บ เออเรียกอะไรนะ คนไทยเขาเรียกกันในยอดมะขามอ่อนเนาะ แต่ก็เป็นใบของไอ้เนี่ยยอดของต้นคริสต์มาสอะต้นสนนะคะ ตรงบ้านนี้มันออกใหญ่แล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ นี่บ้านค่ะ บ้านอยู่ตรงนี้เดินเดินออกมานิดนึงค่ะ เดินสาวนีพาไปดูนะคะ ตอนนี้จะเก็บเอาไปใส่แกงไอ้ต้มยำอะค่ะ ต้มต้มยำไอ้กระดูกหมูอ่อน เดี๋ยวไปเก็บกันเลยค่ะ สะเดา สะเดาก็แตก เดี๋ยวสาวนีเก็บด้วยค่ะสะเดา ไปกินกับน้ำพริก นี่ เขากำลังออก ยอดสนค่ะ ยอดสน รสชาติจะฝาด จะฝาดแล้วก็ออกเปรี้ยวๆนิดๆกินได้นะคะสาวนี้กินแล้วสาวนี้เคยเอาไปต้มใส่ขาหมูอะค่ะ ต้มใส่ขาหมูเนาะ อร่อยค่ะรสชาติ เดี๋ยวสาวนี้จะกินให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่จะกินให้ดู หอมๆ รสชาติจะเปรี้ยว เปรี้ยวๆฝาดๆ อร่อย ตอนนี้จะเอาไปใส่ต้มยำ ไอ้ซี่โครงหมูอ่อนเนาะ ไอ้ซี่โครงอ่อนหมูเนาะ อร่อยค่ะ ตอนนี้จะเก็บ เก็บนะคะ
Yeah, dude.
เก็บผักค่ะ
คิดว่าแอร์
อืม แอตตาสิ อร่อย เอาไปตำก็ได้นะคะ ตำใส่กับน้ำพริกอ่ะ ตำเราตำน้ำพริกอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ใส่ใบอันนี้ไป แทนใบมะขามอ่อนนะคะ แทนไอ้ยอดใบมะขามอ่อนนะ รสชาติดีเลยค่ะ เอมี่เอามาให้มาม่าใส่หน่อยเลยกระป๋องมา
โอ้
นี่ค่ะ
ฮะ
ไปลองหาชิมดูนะคะ อร่อย
ลอย
อร่อย แต่ซอนนี่ไม่เก็บเยอะหรอกค่ะ เดี๋ยวซอนนี่ไปเก็บ เก็บแค่พอ พอเอาไปแกงเนาะ เอาไปต้ม ไม่ใช่แกง ทำได้หลายเมนูเลยนะคะ เนี่ยชุบแป้งทอด เอาไปชุบแป้งทอดกินก็อร่อยนะคะ
ฉันโกโรโอโร
แต่ซอนนี่จะเก็บไปแค่นิดเดียว
โอเจโอเร
พอ พอกินก่อน เพราะว่าไม่ต้องเก็บไปตุนค่ะ เพราะว่ามันอยู่ข้างบ้านเนาะ ฮะ ไอ้มี่นี่ค่ะ
Mamma, vänta.
เอาแค่นี้พอค่ะเดี๋ยวไปเก็บสะเดาต่อ นะคะ มาเก็บสะเดาต่อกัน เก็บ แค่พอกิน อยากเมื่อไหร่ก็ออกมาเก็บ ถ้าเขายังไม่แก่ก่อนนะ ผักสะเดา ยาระบายอย่างดีเลยค่ะเนี่ยถ้าคนธาตุอ่อนอย่ากินเยอะนะคะ แต่ว่าใบอ่อนไม่ไม่ค่อยไอ้นั่นเท่าไหร่แต่ถ้าใบแก่น่ะ จุดจัดจุดจัดเลยนะพี่น้อง สะเดาอันนี้ต้นเล็ก ต้นไม่ใหญ่ แต่ก็พอ จะไม่ต้องเขย่งขานะ นี่ค่ะ กำลังออก ยอดอันนี้ ยอดอวบๆ ไอตัวอะไรมาอยู่ข้างคลองนั่นวะ บรรยากาศป่าร่มรื่นค่ะ
Mamma, jag hittar fisk!
Hittar du fisk?
Titta här!
Tror inte. นางบอกว่านางเห็นปลา ในคลอง พานางมาเดินเล่นด้วยค่ะ ตรงนี้ร่มรื่นดี อากาศเย็นสบาย ไม่ร้อนแต่อากาศร้อนนะคะ ยี่สิบสององศามั้งวันนี้ อากาศดีโอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวนี้ด้วยเด้อพี่น้อง สาวนี้จะได้มีกำลังใจทำคลิปเนาะ ผู้สาวนี้เจอเห็ดอะไรนะ เดี๋ยวสาวนี้เอ่อ จะไปเก็บผักไอ้นั่นเออ ไม่ไม่แน่อาจจะพรุ่งนี้สาวนี้จะไปเก็บผักสะเดาเอ้ยไม่ใช่ผักสะเดาผักกระถินนะคะเดี๋ยวสาวนี้จะมาถ่ายให้ดูเนาะ อันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย